สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้วจ้ะ วันนี้ติ๊กพามากินยำฮอทดอกใหญ่นะคะ หรือที่นี่เขาเรียก sausage เนาะ แล้วติ๊กก็ทอดอกไก่ค่ะ ติ๊กก็ยำเข้าไปด้วยนะคะ ยำแบบว่าน้ำปลาร้านัวๆนะคะเนาะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อกไก่ทอด แล้วก็ฮอทดอกแตง แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ติ๊กก็โรยหอมเจียวลงไปด้วยนะคะ ให้เขาแบบกรุบกริบกรุบกริบแล้วหอมค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยำแบบน้ำปลาร้านัวๆค่ะ มาค่ะ เมนูเบาๆช่วงเย็นนะจ๊ะ ยำฮอทดอกใส่อกไก่ทอดจ้า Big sausage big sausage นะจ๊ะ นะ Hello my friend, today I cooking some salad, okay, little bit chicken and hot dog, okay. Come eating with me. มาค่ะ มาทานด้วยกันเลย มาค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้ว วันนี้ติ๊กหลังจากที่ลงเวทีไลฟ์แล้วก็หิวค่ะ แต่ว่าอยากกินอะไรที่มันเบาๆเนาะ คือไม่หนักเกินไป นี่ค่ะ ยำอกไก่ทอดแล้วก็หมูยอนะคะ ไม่ใช่หมูยอ มันเหมือนฮอทดอกแต่มันเป็นใหญ่ๆ ติ๊กเรียก big sausage นะคะที่นี่เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มาค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะ เห็นบอ เห็นบอ มา มา มากินนำกัน ก็ใส่ตะเกียบคือเก่าค่ะเนาะ ยำแบบว่าใส่อันน้ำปลาแดกนะคะ น้ำปลาร้านะจ้ายำน้ำปลาร้านะ อร่อย อร่อยจ้า มาค่ะ ซดน้ำก็ ได้ใจ ผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้เนาะ มีนิดๆหน่อยๆ เนี่ยค่ะ มีอยู่ในตู้แต่ขี้เกียจออกมาทำ อันนี้ก็จะมีแตงกวานะคะ อันนี้จะมีแตงกวา หอมแดง พริก มะเขือเทศ น้ำปลาแดก น้ำปลา น้ำตาล บักนาวค่ะ ปกติเลย กินง่ายๆ สไตล์ติ๊กค่ะ สูตรใครก็สูตรใคร นี่ดู ชัดๆ นะคะ อกไก่ค่ะ อร่อยมาก สดน้ำ ก่อนจะไปคำต่อไป ขอฝากด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ทุกท่านนะ มาค่ะ อกไก่ เห็นไหม แซ่บมาก เห็ดค่ะ มาค่ะ แรดิชค่ะ ซดน้ำ แซ่บ ตื่นขึ้นมาทันที <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ใครที่มาหาติ๊กแล้ว ใจเย็นๆ เดี๋ยวติ๊กกลับไปหาทุกคนนะคะ เนาะ แต่ถ้าไม่ได้ไปเยี่ยมใครไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะคะ บ่แม่นหยิ่งเด้อค่ะ คือช่วงนี้ติ๊กเก็บชั่วโมงอยู่ ติ๊กจะบ่ค่อยมีเวลา แล้วก็งานก็หลาย เฮ็ดงานประจำจันทร์ถึงศุกร์นะคะเนาะ มันก็เลยจะบ่ค่อยมีเวลาค่ะ เนาะ เห็นใจกันเนาะค่ะเนาะ ทุกท่านเนาะ ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ เดี๋ยวติ๊กกลับไปแน่นอน เมื่อชั่วโมงติ๊กครบอีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ จะขอตัวกินต่อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ติ๊กนะคะ วันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย